วันนี้เบลพาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะนี่มีชุดให้ใส่ด้วยนะคะไม่ต้องจองตั๋วขึ้นเครื่องไปถึงเมืองญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคนค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ตอบโจทย์มากค่ะทุกคนค่ะอันนี้เป็นที่เปิดใหม่นะคะนั่นก็คือบ้านเจ้าจุกโอกินาว่านั่นเองค่ะทุกคนค่ะอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะอยู่แถวแถววัดพันท้ายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเบลพาไปชมบรรยากาศนะคะไปชมกันเลยฮ้คณิติว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเจ้าจุกโอกินาวา การจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะทุกคนเบลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนเพื่อนดูอีกรอบนะคะเชิญค่ะ ก็จะเป็นโซนที่สั่งอาหารนะคะแล้วก็มีของฝากจากเมืองญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคนค่ะถ้าทุกคนอยากมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างรีบมากันเลยนะคะนี่เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะทุกคนค่ะข้างในจะมีของฝากเยอะมากมีแมวีันสรรพสิ่งที่อยู่บนญี่ปุ่นตอนนี้ยกมาไว้ที่นี่แล้วค่ะทุกคนค่ะบ้านจโอ้กินนว่าแั่เองค่ะทุกคนไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นคานเตอร์ด้านในนะคะจะมีอาหารเครื่องดื่มชากาแฟแล้วก็ขนมของฝากนะคะสินค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะให้ทุกคนได้มาช็อปมาเที่ยวามาชมดูนะคะเอออย่าลืมนะคะที่นี่เขาจะมีซิกเนเจอร์นะคะ คือขนมปัง <Wow. S 1> สังขยานั่นเองค่ะทุกคนถ้าใครมาแล้วอย่าพลาดนะคะอร่อยมากขนมปังขนุ่มมากค่ะทุกคนคะ่ะอย่าลืมแวะกันเข้ามานะคะมาชมมาอุดหนุนที่บ้านเจ้าจุกแห่งนี้ได้นะคะทุกคนอยู่จังหวัดสมุทรสาครนเองค่ะทุกคนคะ่ะอยู่ใ,ใกล้ๆวัดพันท้ายนรสิงห์เนาะ Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. นี่ไงคะซิกเนเจอร์ของร้านขนมปังสังขยาค่ะว่าแล้วก็ต้องจัดกลับบ้านสองกล่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัคสมาชิกช่องเบลลาชาแนลด้วยนะคะทุกคน พี่เจ้าของร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะพี่ชื่อพี่ใหญ่จ้ะอันนี้เราก็อยู่กับพี่ใหญ่นะคะเป็นเจ้าของร้านที่ดีเองจ้ะเป็นเจ้าของร้านบ้านจุกบ้านเจ้าจุกบ้านเจ้าจุกโอกินาวะโอกินาวะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาดูว่าเขามีแรงบันดาลใจจากอะไรทําไมถึงได้มาเปิดร้านตรงนี้เนาะแล้วรู้สึกว่าในจังหวัดสมุนาครน่าจะเป็นที่แรกใช่ไหมคะที่มาเปิดเนาะแล้วพี่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ ก็จริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยคือเดิมของพี่คือเป็นคนที่ชอบน้ําชอบค<า>่ะคือเวลาไปกินข้าวไปกินกว๋วยเตี๋ยวอะไรที่ไหนเนี่ยจะต้องมีน้าแบบเราต้องดิ้นรนไปหาตรงที่ <c oughs> มันมีน้ำไงพอดีอันนี้เป็นที่ที่ตั้งแต่แบบเตีย่ยซื้อไว้ที<า>น,นี้ก็เป็นเดิมมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลี้ยงปูตอนนี้เา็ายังเลี้ยงปูอยู่ค<า>่ะแต่ที่นี้เราก็เลยว่าเออตรงนี้มันน่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทําที่แรกจะทําเป็นร้านร้านขายก่อนร้านขายขนมของฟาค่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็เลยแบบเออพอดีมีเพื่อนทําอยู่หลายที่ที่เป็นแนวญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากทีนี้วิวเราเนี่ยมันเป็นแนวแบบว่าญี่ปุ่นชายทะเลตอบโจทย์นิดนึงอ่ใช่แล้วทีนี้ชายทะเลมันก็เป็นแบบแนวแบบโอกินาว่าของญี่ปุ่นค่ะใช่ไหมคะรเราก็เลยไปทำแบบเออเราก็เลยเป็นโอกินาว่าของ ประเทศไทยแล้วกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยก็ตกแต่งเป็นแนวญี่ปุ่นให้ลูกค้ามานั่งคขกผ่อนหย่อนใจเนาะนแล้ววิววิวออกมาได้แบบสวยมากค่ะพี่เขาออกแบบมาได้สวยมากเก๋มากที่ถ่ายรูปนะคะเยอะมากค่ะทุกคนคะ่ะใครที่ชอบเช็คอินนะคะอย่าพลาดะคะ่ะที่นี่คะ่ะบ้านเจ้าจุกโอ,อกินาวานะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครน,นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรบกวนให้พี่ฝากอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่ะที่มาหน่อยเนาะว่าเดินทางมายังไงนะคะ อย,อยู่ใ,ใกล้ๆสารพันท้ายนะคะอ,อยู่ใ,ใกล้ๆสารพันท้ายนรสิงห์นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาไม่ถูกก็จับ G P S มาเลยเขียนว่าบ้านเจ้าจุกโอกินาว่าห<ะ>่างจากสารพันท้ายแค่500เมตรสารพันท้ายนรสิงห์ค่ะมากันเยอะๆนะคะตอนนี้ค,คือจะบอกว่าคนยังคนยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเปิดได้ ประมาณสองเดือนยังคะเดือนครึ่งเดือนครึ่งเนาะถ้ามาพยายามอย่าอย่ามาวันอาทิตย์เพราะว่าถ้าวันอาทิตย์นี่คือที่จอดรถมันจะเยอะไงเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยลป็นรูปสวยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาดรูปสวยก็ควรจะทุกพลาดนิดนึงแต่ก็คือมาได้แต่ว่าเรา้องมาช่วงเช้า นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝาก FC Bella c h a n n e ลด้วยนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะมาทำบุญวัดพันท้ายเสร็จแล้วอย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะรับรองปัวปังแน่นอนค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เบลกับพี่ใหญ่ขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ